กราบสวัสดีกันด้วยฮะอยู่ผมกันอีกแล้วฮะโนหนึ่งครับ ก็วันนี้ Fishing Watch อืมต้องสงสัยต้องเล่นบทโหดกันหน่อยละอืม จากคลิปที่แล้วก็เฮ้ยมันก็ตึงๆอยู่อืมสักพักก็ เครียดนิดนึงอืมแต่ก็ ถอนหายใจหนึ่งทีฮะแล้วไปกันต่อ กูเปิดสามครับวันนี้ เปิดแค่ตอนแรกนะ เปิดแค่ร้อยแรก โอ้โหโอเค ไม่น่า โอเคปลาทองมาเว้ย ปลาทองยังมาเว้ย ดราก้อนเวีย ยังไงอีหนูพี่ขอ เจ๊หน้าหน่อย มันเอาสูตร Fishing Watch มันเอาสูตร เฮ้ย โอ้มันเอาสูตรจริงมันเอาสูตรจริง ได้ดิอย่างนี้ต้องเจอเทพเจ้าดิ นี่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 ไงล่ะนี่ไงล่ะ ไม่เกิดวันนี้จะเกิดวันไหน เข้มๆหน่อยน้อง อืม จะบอกเฮีย yeah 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 เข้มๆหน่อยเข้มๆหน่อยอย่าให้พี่ต้องเล่นโบทโหดนะน้องเข้าใจไหม อืม เชถ้าคอร์สไม่มาเมื่อกี้กูก็แห้งเหมือนกันน่ะ ไอ้ปี้ต้อง เล่นบูดูกันน้องดูดูดูแม่งไม่มาเลยแม่งมาเลยตึงเลย โชว์ตึงไปเลยหนึ่งที ขึ้นสี่หน่อยอ่าขึ้นห้าน็อต โอ้ย ใช่มันเอาจริงอะเนี่ย เฮ้ยมันเอาจริงๆนะเนี่ยดูดิ นิ่งเลยนิ่งลายอะนิ่งนิ่งเลยนิ่งลายเลยอะดูดิ แล้วกูกลับมาเท่าเดิม วิ่งนิ่งลายเลยจริงๆ เฮ้ย เอาดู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  โอ้โห โอ้โหแทบร้อง เชี่ยแทบร้อง แทบร้อง อูแงอูแงเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้มันเอาสุดจังวะ ทำไมมันต้องเดือดใส่ผมด้วยผมไม่เข้าใจ มันต้องเดือดใส่ผมด้วยผมก็แค่มาเล่นหนุกๆเอง โอเคมาอีกแล้วทอแฮมเมอร์สองกระบอก เต็มอัตรา ถ้าเต็มอัตราผมเลิกเลย เค เค อีกนิดนึงขออีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงใกล้ถึงเป้าหมาย เฮ้ยอย่าบอกเป็นเฟส เชี่ยว่าโดนลาดไปหนึ่งที โอ้ อื้อหือเปลี่ยนเฟสกูว่าแล้ว เปลี่ยนเฟสเปลี่ยนเฟส เดี๋ยวเก็บจากเฟสเลย เก็บจากเฟสอย่างนี้เลย โอเค จะเก็บได้หรือเปล่าวะ โอ้โห โอ้โห เฟสยังตึง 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 ไม่ต้องดึงนะฮะ ดอกนี้ โอเค โอเคฮะ ผมพอ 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 ผมพอดีกว่า ถ้าผมอยู่ต่อนะ มีกริป มีกริปแน่นอน เออ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้มาแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากัน ถึงว่าเปิด พระเจ้าช่วยกล้วยค้อนเลย เออ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.